ขออนุญาตตอบแนวข้อสังเกตนะครับจากท่านสมาชิกนะครับเมื่อสักครู่ท่านรัชชานะครับต้องขอบคุณเป็นสามประเด็นที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องเด็กเป็นเรื่องผู้สูงอายุรวมถึงคนพิการนะครับพี่น้องคนพิการ สิ่งที่เราได้เคยพูดไว้ต้องเรียนท่านประธานว่า เอ่อเป็นสิ่งที่เราได้ดำเนินการอยู่นะครับหลายเรื่องยกตัวอย่างครับขออนุญาตประเด็นเรื่องของเด็กครับเห็นด้วยกับทางท่านสมาชิกครับท่านประธานครับที่บอกว่าเบี้ยที่จะดูแลเด็กแรกเกิดจนถึงหกเดือนท่านโทษครับหกปีนั้นหกร้อยบาทนะครับทุกปีทุกปีนั้นมีเด็กจำนวนหนึ่งครับที่ยังไม่ได้รับนะครับมีตกหล่นด้วยแล้วก็ยังไม่ทั่วถึงทั่วหน้าด้วยเช่นกัน แถมต้นทุนในการที่จะไปสำรวจคัดกรองนั้นบางครั้งนะครับใช้เงินพอๆกันกับการที่จะเอาเงินจำนวนนี้ไปให้เด็กทุกๆคนทั่วหน้าประมาณสามล้านสองแสนกว่าราย ดังนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้กระทรวงพมนะครับในช่วงที่ผ่านมาได้มีการชงเรื่องเสนอไปยังคณะรัฐมนตรีจะขอทำให้หกร้อยบาทนะครับจากไม่ทั่วหน้าให้กลายเป็นทั่วหน้านะครับ นอกจากนั้นเองประเด็นเกี่ยวกับเรื่องผู้สูงอายุครับ ถูกต้องเลยครับตอนนี้ผู้ผู้สูงอายุนั้นนะครับ อยากได้เงินกันหมดทุกคนคนละ หนึ่งพัน บาทนะครับซึ่งทางกระทรวงพมเองนะครับในการประชุมครั้งที่ผ่านมาเราก็เห็นด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวเลขในการที่จะใช้กับผู้สูงอายุนั้น หนึ่งพัน บาทครับท่านประธานครับต้องเรียนว่าเอาว่าถ้ายังไม่ต้อง หนึ่งพัน บาทนะครับเอาแบบขั้นบันไดตามเดิมนั้นเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับจะต้องใช้เงินประมาณ เก้าหมื่นห้าพัน ล้านเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราใช้เงินอยู่ แปดหมื่นสี่พัน ล้าน ถ้าหากว่าจะเปลี่ยนจากขั้นบันไดนะครับหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน บาทไปเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้านะครับเพราะปัจจุบันนั้นเรามีผู้สูงอายุอยู่ประมาณ สิบสามจุดห้า ล้านคนแล้วก็ได้เบี้ยอยู่ประมาณ สิบล้านห้าแสนคนเท่านั้นนะครับแต่ถ้าหากอยากจะปรับเปลี่ยนจากขั้นบันไดนะครับให้เป็น หนึ่งพัน บาทแล้วก็เป็นถ้วนหน้าด้วยนั้นเนี่ยเอายกตัวอย่างแค่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนเราจะต้องใช้เงินงบประมาณนะครับประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านและถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆภายในห้าปีครับปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เราต้องใช้เงินเกือบ สองแสน ล้านบาทดังนั้นประเด็นนี้เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าหลายหน่วยงานครับคงจะต้องหารือกันว่าเรามีงบประมาณเพียงพอที่จะจ่ายในจำนวนนี้หรือไม่เพราะว่าสังคมไทยผมเชื่อว่าท่านสมาชิกคงทราบดีครับว่าจากนี้ไปปริมาณของผู้สูงอายุจะเพิ่มมากขึ้นนะครับเหมือนอย่างสึนามิเลยเพราะว่าจำนวนประชากรในแต่ละปีแต่ละปีที่เกิดและกำลังจะเข้าสู่วัยสูงวัยนั้นนะครับปีละเกือบล้านคนนะครับดังนั้นต้องเตรียมเผื่อไว้ด้วยว่าอีกห้าปีจากนี้เมื่อประชากรผู้สูงอายุนะครับประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ล้านคนแล้วกำลังในการที่จะจ่ายนะครับจะเพียงพอหรือไม่ซึ่งสวนทางกันกับจำนวนประชากรที่จะอยู่ในวัยทำงานแล้วก็เสียภาษีได้นะครับ นอกจากนั้นเองนะครับเกี่ยวกับเรื่องเงินฌาปนกิจครับท่านประธานครับ หนึ่งแสนสามหมื่น ปดพันแปดร้อยสามสิบสอง รายที่ยังตกค้างอยู่นะครับขณะนี้ทางกระทรวงพมได้ขอไปยังงบกลางนะครับเป็นเงินจำนวน สี่ร้อยสิบหกล้านสี่แสนเก้าหมื่นหกพัน บาทนะครับก็อยู่ในขั้นตอนที่ทางทาง ท่านโทษครับทางสำนักงบประมาณนะครับจะขอความเห็นชอบมายังทางคณะรัฐมนตรีในการใช้งบกลางตัวนี้นะครับในส่วนสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องคนพิการครับขณะนี้เองคนพิการต้องแบ่งงบเป็นสองตัวเมื่ออายุเกินสิบแปดปีไปแล้วถูกต้องครับตามที่ทางท่านสมาชิกได้กล่าวไปนะครับทำไมต้องให้ไปสองที่ด้วยเห็นด้วยเลยครับไม่ควรต้องให้ไปสองที่นะครับรวมกันเสียใช้เงินเพิ่มไม่เท่าไหร่ครับท่านประธานครับแล้วคนที่จะได้รับผลประโยชน์จากนี้อีกกว่า เก้าแสน คนจากแปดร้อยเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้าไอ้อีกสองร้อยที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องมีโยกกลับมาอยู่ในที่เดียวกันให้หมดได้ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้ากำลังทำอยู่นะครับท่านสมาชิกต้องขอบคุณที่ตั้งข้อสังเกตนะครับแล้วก็ที่สำคัญนอกจากนั้นเองคนพิการครับท่านประธานครับเราไม่อยากจะให้สังคมมองพี่น้องกลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือผู้สูงอายุนั้นเป็นเพียงแค่กลุ่มคนที่รอรับเงินอย่างเดียวจริงๆแล้วเขายังมีศักยภาพอยู่อีกมากจึงเป็นเหตุให้ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาในช่วงรัฐบาลท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐานะครับขออภัยที่เอ่ยนามทางกระทรวงพมได้มีการลงนามใน เอ็ม โอ ยู กับหกมหาวิทยาลัยนะครับมีทั้งมหาวิทยาลัยเชียงใหม่มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับมหาวิทยาลัย ราช เทคโนโลยีนะครับธนบุรีพระจอมเกล้าธนบุรีมีที่บางมดนะครับที่บางแล้วก็ที่ลาดกระบัง สวนดุสิตที่สุพรรณบุรีแล้วก็มอสงขลาครับแล้วก็ใช้หกมหาวิทยาลัยนี้ recruit นะครับหรือว่าคัดเลือกคนพิการเข้ามาแห่งละประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ คนมา upskill reskill นะครับแล้วก็จะจัดประประสานงานกับภาคเอกชนครับในแต่ละจังหวัดเพื่อหางานให้กับพี่น้องคนพิการที่เข้ามา upskill reskill นั้นได้มีงานทำซึ่งที่ผ่านมานะครับตัวเลขจะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เข้ามาอบรมครับในการที่จะได้มีงานทำแปลว่าประมาณสามร้อยคนที่ได้ทดลองช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเกือบสองร้อยคนครับมีงานทำและในปีนี้นะครับพอได้รัฐบาลใหม่แล้วนะครับท่านนายกแพทองธารนั้นทางกระทรวงพมเราจะขอเซ็น เอ็ม โอ ยู กับทางกระทรวงศึกษาธิการและกระทรวงอวในการที่จะใช้สถานศึกษาไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยนะครับ อาชีวะนะครับเทคโนโลยีราชราชมงคลทั่วประเทศครับในการที่จะมา upskill reskill พี่น้องคนพิการเพื่อที่ให้พวกเขาเหล่านั้นสามารถมีศักยภาพในการเลี้ยงดูตัวเองได้นะครับส่วนประเด็นเกี่ยวกับเรื่องเด็กและก็ผู้สูงอายุที่ได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องที่ทางกระทรวงนั้นได้ชงเรื่องเข้าครม.แต่เผอิญว่าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลนะครับก็โดนตีกลับมาขณะนี้เรากำลังชงเรื่องกลับเข้าไปในคณะรัฐมนตรีใหม่ครับท่านประธานครับก็เลยขออนุญาตชี้แจงผ่านไปยังท่านสมาชิกครับขอบคุณที่ตั้งข้อสังเกตครับขอบคุณครับ